พี่น้องเอ๋ยหมุนเวียนมาถึงแล้วเดือนสิบเพ่งบุญข้าวสากเหตุบุญฝากหาพี่น้องเฮานั้นผู้เพิ่นตายบ่ว่าน้องและอายพ่อแม่ผู้ตายไปให้มาเอาของท่านส่งไปในวันนี้สิบสี่สิบห้าเพ่งเดือนสิบหีดของเดิมโบราณสี่ประเพณีตั้งแต่เก่าเฮ็ดแต่พอเฮ็ดแต่แม่จนมาหอดสู่มือบ่มีให้เสียมสลาย ชาวอีสานน้องอ้ายได้จัดแจงเตรียมงานมีข้าวปลาอาหารสู่แนวนอเอาไว้พ่อแต่มาถึงมือก็นำไปให้ถือปอง ไปฝากพี่ตอนน้องผู้เคยได้เจ้าหักแพงสิบห้าคำฟ้าแจ้งลงวัดไปทำบุญใจกุศลเป็นทานตักบาตรกันตอนเช้าเทิงอาหารเทิงข้าวถวายทานให้หลวงพ่อพ่อแต่เสร็จเรียบร้อยจังเอาให้ผู้เพิ่นตาย พ่อสายมาถวายข้าวแนวกินอีกเทื่อหนึ่งแก่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าผู้มาเข้าสู่พิธีพี่น้องเฮาว่านี่ต้องจัดชุดถวายทานมีอาหารข้าวหวานต่างเตรียมเอาไว้เขียนสื่อลงไปให้ท่านหาไผได้บอกเราบุญข้าวสากข้าวสลากก็ได้ เว้ามาแล้วตั้งแต่นานถวายข้าวสากแด่ท่านประธานฝ่ายผู้เป็นสงฆ์แล้วเอาลงไปย่ายเลาะกำแพงหรือกกไม้จุดธูปเทียนเอาไว้ในใจแล้วบอกกล่าว มารับเอาของฝากให้ผู้ตายแล้วทุกทุกคนบางก็เตรียมห่อเข่าไปยายใส่ตามหน้าเพื่อบูชาดวงวิญญาณผู้ดูแลหน้าไว้ชาวอีสานเฮาได้เอิ่นว่าผีตาแหกผู้ดูแลเขากา หน้าไว้ให้โมเฮาบุญเขาสากนี่ละเจ้าเลื่อนว่าบุญเดือนสิบ ฮีสิบสองมีมาตั้งแต่โบราณเขาอย่าได้ลืมเด้อเจ้าอีสานเฮาได้สร้างก่อ ประเพณีคันสืบไว้วัฒนธรรมร้อยเอ็ดเฮาสิได้เอาใจตุ่ม ให้สุมเย็นเอาใจตุ่ม ให้สุมเย็น เข็นบ่มี โอ้ยเด้อ เอ้ยน้อ